สวัสดีครับ เจอผมเช่นเคยครับผมกับสนใจเลสซิ่งครับ พอดีวันนี้มี รถซาเล้งครับ เข้ามา เปลี่ยนยางในยางนอกครับ เป็นยางลาย10 ล้อครับ แต่ว่าเส้นนี้ก็ มันสึกล้อครับ ขี่ไปแล้วเดี๋ยวแตกกลางทางเดี๋ยวเสียเวลาครับ ลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนครับผม รถซาเล้งค่อนข้างจะ เปลืองยางครับ ถ้า ต่อไม่ได้ศูนย์จริงๆ ต้องให้ต่อให้ได้ศูนย์จริงๆถึงยังไม่เปลืองยางครับ ตอนนี้ก็จะจัดการ ใส่ยางครับลาย10 ล้อครับ ล้อหลังครับ เดี๋ยวจะมี ล้อข้างให้ดูครับ จะไปถ่ายให้ดูว่าไม่เหมือนใครครับผม เห็นแล้วโอ้ทึ่งเลยอย่างนี้สิ เดี๋ยวรับชมครับผม ตอนนี้ก็จะใส่ยางนอกแล้วครับ ลาย10 ล้อ ใส่300เลยครับ เอาใหญ่สุด รถป่าบรรทุกครับบรรทุกน้ำหนักเยอะ วันหนึ่งหาเงินได้เยอะครับ ต้องใส่ให้มัน คุ้ม เพราะว่า เกิดไปเสียเวลา สมมติว่าจะไปวิ่งไป โรงงานนั้นหน้าโรงงานนั้นโรงงานหน้าโรงงานนี้ไปยางแตกก่อนนี่โอ้ย แทนที่จะได้ตังค์ครับไม่ได้ครับเสียตังค์เสียเวลาครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดไม่ใช่ยางเส้นนี้ที่ทำอยู่นะครับ เดี๋ยวดูรอดูท้ายคลิปครับมีทีเด็ดครับ ไม่เหมือนใครครับ แล้วก็ไม่มีใครเหมือน พอดีผมก็เจ็บมือครับเจ็บมือไปหลายวัน แต่ก็ค่อยๆทำ แก่ตัวมาเป็นทั่วครับ ไม่เป็นก็ไม่น่าเป็นก็เป็นไม่น่าเจ็บก็เจ็บ ต้องทำแบบระวังครับ ซ่อมรถมาก็ เกือบ20เกือบ30 ปีครับ เพิ่งมาเจ็บแขน 3-4 วันที่แล้วครับ เจ็บข้อมือครับพอดี ผมค่อนข้างเป็นคนตัวเล็กหน่อย ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก ใช้แรงงัดเยอะครับ บางทีเจองายางที่ว่า มันแข็งครับ ก็ใช้แรงเยอะครับ เอาทั้งตีนทั้งมือช่วยกันครับ กลายเป็นว่า แพ้แขนครับนี่ก็ต้องค่อยๆทำครับเพราะว่ายังเครื่องอยู่ จะเก็บอีกนี่ซวยเลย จะไปทำอะไรกินเนาะถ้าเก็บมือเก็บตีน แขนทำไม่ได้นี่จบเลยนะครับเป็นช่าง ไม่เหมือนคนที่ว่าเขา เรียนสูง เขาจับปากกาอยู่ในออฟฟิศครับสบายหน่อย ไม่ได้ทำงานหนัก การซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ งานก็ค่อนข้างจะบางทีก็ ไม่หนักครับแต่บางทีก็หนักครับ หนักเอาการเหมือนกัน คนที่ อยากให้ลูกให้หลานอยากเป็นช่างนะครับ ก็แนะนำว่า ถ้า ใจเขาไม่รักอย่าบังคับเขาครับ เพราะว่ายังไงก็ถึงทำได้ก็ไม่เก่งครับ อีกอย่าง งานก็มันก็ไม่ใช่งานที่ว่าจะทำกันง่ายๆครับ แต่ทำงานโรงงาน ทำหน้าที่เดียวอย่างเงี้ย ไม่เกิน1 อาทิตย์ครับเก่งครับทำได้ แต่ถ้า มาเป็นช่างซ่อมมอไซค์นะครับช่างซ่อมรถเนี่ย ถ้าคนที่หัวดีสมองดีจริงๆ5 ปีครับเอาตัวรอดได้ก็คือเอาตัวรอดได้หมายถึง แก้ปัญหา ทำให้ลูกค้าได้ครับเอาตัวรอดได้ครับ แต่ยังไม่เก่งครับ อย่างผมก็ ไม่ได้ถือว่าตัวเองเก่งหรอกครับแต่ว่า ก็ทำมา เกือบ30 ปีครับ ที่ทำก็เพราะใจรักครับ ถ้าใจไม่รักก็หนีไปทำอย่างอื่นแล้วครับ จะไปทำงานโรงงานก็ทำไม่ได้ครับเพราะตอนนี้อายุเยอะแล้ว โรงงานเขาก็ไม่รับครับ ก็ต้องทนทำ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป ดูแลลูกครับที่กำลังเรียนหนังสือ ถามว่าเก่งไหมก็ ไม่ถึงกับเก่งมากครับแต่ว่าก็เอาตัวรอดได้ครับ ปัญหาที่ว่าลูกค้าคนช่างคนไหนเขา แก้ไม่หายแก้ไม่ได้ผมแก้ได้นะครับ เอาเป็นว่า ตั้งแต่ผมทำมาเป็นช่างมาก็ ไม่มีคำว่า ทำไม่ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ ใครทำไม่ได้มาหาผมครับผมอันนี้ไม่ใช่ว่ายอตัวเองครับแต่ก็มาลองสัมผัสดูครับผม ตอนนี้จะไปใส่ล้อครับ ก็ พูดค่าเวลาไปครับ การใส่ยาง ใส่ล้อครับ ใส่ยางเรียบร้อยแล้วใส่ล้อคราวนี้ มือก็ยังไม่หายดีครับอ้าวหลุดไปแล้ว ลูกปืนเริ่มหลวม มือซ้ายข้อมือซ้ายยังไม่หายดีเท่าไหร่ ต้องค่อยๆทำครับเดี๋ยวเจ็บขึ้นมาอีก จะแย่ครับ เจ็บขึ้นมาก็ไม่มีรายได้ครับ ก็พูดถึงซาเล้งครับซาเล้งหรือว่ารถพ่วงข้างครับ ก็แนะนำ ให้ใช้สเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ใช้สเตอร์ใหญ่แบบนี้ครับ มันจะมีทำให้รถมีกำลังลากครับมีกำลังที่จะ บรรทุกของครับผม อันนี้45ครับ ก็อย่าให้ต่ำกว่า40ครับผม ยิ่งบรรทุกยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่ารถไม่ใช่รถวิ่งเร็วอยู่แล้วมันเป็นรถที่ว่า วิ่งบรรทุกครับวิ่งช้าๆมีกำลังครับผม แต่ว่าตามเห็นนะครับเนี่ยกำลังจะประกอบเห็นลายเสียแล้วครับ ลูกปืนดุมสเตอร์แตกครับ กำลังจะใส่ ต้อง บอกลูกค้าแล้วครับ ลูกปืนดุมสเตอร์แตกครับ พอดี มีลูกปืน 6203ครับ เป็นอันนี้เป็นลูกปืนที่ว่า ถอดออกมาจากในเครื่องรถครับผม มันจะทนครับใส่เข้าไปแล้วจะทน นานครับใช้งานได้นานแน่นอน ลูกค้าพอใจแน่นอนครับ อันนี้เป็นลูกปืนที่ว่าถอดออกครับมันแตกครับ ดูครับ เปลี่ยนยางแต่ว่า ลูกปืนก็ไปด้วยครับถอดออกมา ก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ นี่คือช่างครับเราต้องทำให้ลูกค้าดีที่สุดเต็มความสามารถครับ จะดีไม่ดี ทนไม่ทนก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเราต้องทำให้เต็มความสามารถก่อนครับ ใส่แล้วครับใส่ล้อแล้ว การ ถอดล้อครับเราก็ต้อง ตึงโซ่ตึงเบรก ตลอดครับถ้ามีการถอดล้อ โซ่หรือว่าเบรกเราต้องเช็คตลอดครับ มันถึงจะเป็น วิธีการทำงานของช่างครับ ก็คือเช็คทุกจุดครับ เพื่อให้ งานออกมาดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องยนต์หรือว่าภายนอกครับ ลูกค้า รถลูกค้าดีให้ดีที่สุดครับทำกับลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นแขกประจำเป็นขาประจำหรือว่าเป็นขาจรครับ เราก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดครับ นี่คือการเปลี่ยนยางซาเล้งครับ ล้อหลังครับลาย10 ล้อ แต่ว่าลามไปถึง มันลามไปถึง ลูกปืนดุมสเตอร์ครับ ปืนดุมสเตอร์ก็ แตกครับ นี่ครับลูกปืนดุมสเตอร์ พอเรามาเจอก็ต้องเปลี่ยนครับ ต้องแจ้งลูกค้า เพื่อที่ลูกค้า ขี่ไปแล้วใช้งานไปแล้วจะได้ไม่มีปัญหาอีกครับ ถ้าเราไม่แจ้งลูกค้าไม่ตรวจสอบให้ดี ลูกค้าเขาก็จะเสียความรู้สึกครับเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะบ่นครับบ่นลับหลังต่อหน้าหรือลับหลังก็ได้ครับ น่าจะบอกน่าจะทำพร้อมกันให้มันเสร็จ จะได้ไม่เสียเวลาประมาณนั้นครับ อยู่แล้วครับ ลูกค้าเขาบ่นอยู่แล้วครับ เพราะเราไม่เช็คให้ดีครับ เราเป็นช่างเราต้องเช็คให้ดีครับผม ไม่ว่าจะเป็น งานเล็กงานใหญ่ครับ ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วครับกำลังขันอยู่นี่ น็อตมือลิงครับ น็อตขันมือลิงรู้สึกว่าไม่แน่นครับหลวมครับ ผมก็ต้องมาขันให้ครับ มือลิงเบรกหลังครับนี่เขาเรียกมือลิง คอนยังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับครับผมไหนครับดูขอดูหน่อย เติมสำเร็จโอเคครับ พอดีลูกค้ามาซื้อยางนอกยางในมือสองคนมือเก่าครับ <laughs> ก็เลย มาถามครับว่าโอนเงินแล้วนะประมาณนั้นครับ เช็คโซ่แล้วเช็คเบรกครับ ตึงเบรกครับ แล้วก็ต้องตึง น็อตขันมือลิงด้วยครับ น็อตขันมือลิงหลวมครับ ตึงได้ครับ นั่นแหละครับ เบรกก็โอเค ยางก็โอเค ลูกปืนก็โอเคแล้ว มือลิงก็แน่นแล้วครับ ก็ขอให้ลูกค้าทำมาหากินอย่างราบรื่นครับผม ขายดีๆครับ อันนี้คันนี้เป็นรถขายผลไม้ครับ มาดูคลิปสุดท้ายครับผม ท้ายคลิปครับ มีอะไรจะโชว์ครับ ให้ดู นี่ครับ ล้อข้างครับ ล้อพ่วงข้าง โอ้โห อันนี้เป็นยางรถ น่าจะเป็นรถไดฮัตสุ ประมาณนั้นครับ รถไดฮัตสุ รถสี่ล้อเล็กครับ หรือว่าสามล้อเล็กครับ ใหญ่มากครับ ใช้แบบนี้ทนนานเลยครับเนี่ย หายห่วงเลยครับเรื่องยาง แต่ว่ามีรอยเบียดอยู่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ รอยเบียดดำๆ ฝั่งนี้ห่างอยู่ครับ แต่ฝั่งนี้เบียดครับ ต้องมีการแก้ไขนิดนึงครับ เพื่อให้มันไม่เบียดครับ มันเบียดกับโช้คอยู่ครับ เห็นไหมครับ รอยดำๆข้างๆ ก็ต้องบอกลูกค้าครับผม ลูกค้าน่าจะยังไม่ทำครับ อาจจะเป็นวันหลังครับ เพราะว่าลูกค้าต้องรีบไปขายของครับ ของเต็มรถเลย สำหรับครับมีคลิปนี้ใครรับชมแล้วถูกใจยังไง เห็นว่ามีประโยชน์ดีก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับผม สวัสดีครับ